สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ ค่ะในที่สุดก็ออกมายืนแถลงกันเป็นที่เรียบร้อยหน้าสภ.วานรนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะแล้วดิฉันจะมา แจกแจงรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันนี้เรา
ขอมือ ขอมือ
มาพาลุงมาที่
อันนี้นะ
สภ.
วานอนนิวาส
วานรนิวาสนะครับผมเพื่อมาแก้ข้อกล่าวหาที่เขากล่าวหาว่าลุง
โอ้ยขอมือเลยด้วยครับผมอาสนะลงหลังนะครับผม
จัดเล่นการพนันซึ่งความจริงแล้วเราเป็นการสันทนาการซึ่งการเป็นการพนันนี่มันต้องมีการประกอบกิจกรรมซึ่งค้ากำไร แล้วก็ องค์ประกอบอีกอันหนึ่งก็คือจับก็ต้องมีส่วนได้ส่วนเสียแต่ที่จริงของเรานี่จับเหมือนจับฉลากรางวัลประจำปีทุกอันทุกอันมีรางวัลให้ แล้วก็มาเข้าองค์ประกอบนะครับผมแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เราให้ไปนี่คือหลักฐานที่
ถือให้นะครับ ของทนาย เดี๋ยวผมจับของผมกันดีๆกัน
ชี้แจงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะไปดุลพินิจของเพิ่น ถ้าเพิ่นไม่ได้เพิ่นก็ใช้อัยการสั่งอัยการสั่งเสร็จไม่ได้เพิ่นก็ใช้ศาลเราดูเราก็จะนำหลักฐานต่างๆที่เรามีอยู่เราเชื่อว่าเราบริสุทธิ์ เราก็แสดงให้ศาลรู้แสดงให้ เขารู้ว่าเราไม่ได้มีการเล่นการพนัน เราทำเป็นสันทนาการแล้วเงินต่างๆเหล่านั้น
ใช่ เป็นการจัดกิจกรรมเนาะ
กิจกรรมนั้นก็ไม่ได้ไปไหนก็สมทบเพื่อที่จะ ดำเนินกิจกรรมเท่านั้น
ใช่เอาไปเป็นรางวัลด้วยนะ
ไปเพื่อเป็นประโยชน์ของเขา เป็นรางวัลไปไม่ได้ไปค้าประโยชน์หรือค้ากำไรเพื่อได้เงินจากการกระทำเท่านั้นดังนั้นจึงไม่เป็นการพนัน อันนี้มันมีข้อกฎหมายแล้วมีข้อบัญญัติที่ทาง กฤษฎีกาเขาบัญญัติไว้อยู่อย่างนั้นซึ่ง
อันนี้ก็คือว่าเราเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็มาเสนอพยานหลักฐานให้กับ
เราเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
ร้อยเวรในเบื้องต้นเนาะเพื่อที่จะถ้าเผื่อว่าถ้าร้อยเวรเนี่ยเห็นว่าโอเคนะสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยมันไม่ใช่การพนันร้อยเวรก็อาจจะมีคำสั่งไม่เห็นว่าไม่สมควรที่จะฟ้องก็ได้หรือไม่งั้นก็ต้องเป็นในชั้นอัยการที่จะมีคำสั่งว่าไม่ฟ้องอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นไปตามขั้นตอนของมันแต่ถ้าเผื่อว่าท่านอัยการเห็นว่าเมื่อมันเข้าข้อกฎหมายเพราะว่าลักษณะภายนอกมันเหมือนกับ
ใช่ เป็นข้อ
ว่าเข้าข้อกฎหมาย
ใช่เป็นข้อสันนิษฐาน
ตามข้อขอที่ว่าเนี่ยค่ะแต่ว่ามันก็ต้องดูองค์ประกอบส่วนอื่นประกอบด้วยส่วนนั้นก็เราก็จะไปถ้ามันจำเป็นก็คือไปนำเสนอต่อศาลก็จะต้องนำพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะคะมาสู้คดีต่อไปเนาะ
ค่ะ จากที่ได้ฟังนกติดอ่างไปติดอ่างมา ไม่รู้ว่าเวลา ว่าความจริงๆจะติดอ่างแบบนี้ตลอดเวลาหรือเปล่านะคะ ถึง ไม่ ว่าความทีไร มีมูลหรือไม่ก็แพ้อยู่ตลอดเวลาเพราะมูลจะติดอ่างหรือเปล่า <laughs> สรุปได้ว่าก็คือ ทั้งจำเลยทั้งสองคนนะคะสองคนผัวเมียก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ ที่นานหน่อยวันนี้ก็คือมีการนำหลักฐานอะไรหลายๆอย่างที่เขาเตรียมมาไปยื่นสู้ ก่อนที่ดิฉันจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับ วิธีทางของเขาเนี่ยดิฉันพูดนิดนึงนะคะว่าอุทัยเลียมาก่อนตั้งนาน อุทัยเลียมาก่อนตั้งนานแต่ไม่ได้เป็นทนายให้ไอ้สองคนผัวเมียนี้สักทีหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าในคดีเนี้ย ถ้าเป็นอุทัยแนะนำอุทัยจะแนะนำให้รับสารภาพไปซะจะได้จบใจ ค่าปรับแล้วก็จบแค่ตรงนี้ไม่มีอะไรอีกเลย ง่ายๆจบกันสั้นๆไม่ใช่มีทิฐิแล้วก็สู้หัวชนฝาอย่างนี้ในขณะที่นงกนบอยากได้เป็นทนายของสองคนผัวเมียนี้ หิวแสงจนตัวสั่นยุให้ลูกความสู้คดี ในคดีที่เห็นอยู่แล้วว่ามันผิดจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทางออกที่ดีเลยในการมีการบอกจะสู้กันถึง3ศาลอย่างนู้นอย่างนี้ นบพยายามพูดว่า มันไม่ได้เป็นการพนันแต่เป็นสันทนาการ การตักไข่มันถูกระบุอยู่ในพรบการพนันนะคะว่ามันเป็นการพนันแบบหนึ่ง มีความเสี่ยงมีการเสี่ยงโชคกัน จะค้ากำไรหรือไม่ มันมีการซื้อจ่ายเงิน20 บาท ถามว่ากำไรเขาจะได้จากไหนรู้ไหมคะ กำไรที่เขาได้ก็คือไอ้20 บาทนั้นมันเขาได้ล้วนๆรางวัล ที่เอามาจับกันเป็นยูทูบเบอร์ซื้อมาเป็น FC ให้มา เพราะฉะนั้นไอ้คนจัดการเนี่ยไม่ได้ควักจ่ายอะไรเลย แต่ได้เงินจากการขายไข่ แล้วมันไม่ใช่แค่200ไอ้ที่เรียงคิวจับกันน่ะมันน่าจะเยอะกว่านั้นนั่นก็คือมีการเอาไข่ที่ซื้อมาน่ะมาวนใหม่อีก แล้วรางวัลมันก็เป็นการสุ่มเสี่ยงว่าได้มากได้น้อยได้คุ้มหรือเปล่าจะมาบอกว่าได้คุ้มทั้งหมดมันไม่ได้ค่ะ ถ้าจะบอกว่าเป็นสันทนาการเพื่อความสนุกสนานนั่นก็คือต้องไม่มี20 บาท ค่าไข่ เพราะฉะนั้นพอมันมี20 บาทค่าไข่ขึ้นมา ทางสู้ของคุณทางเดียวก็คือสู้ว่ารู้เท่าไม่ถึงการ แต่ถ้าจะไปสู้ว่านี่ไม่ใช่การพนันนี่เป็นสันทนาการมันไม่ได้ค่ะทุกอย่างมันครบองค์ประกอบ นบกับนงยัง ตีความกฎหมายผิดอยู่เยอะอย่างพยายามจะพูดถึงเรื่องมาตรา8อะไรเฟ้อเฟ้อฟ้าฟ้าถ้าเอาเข้าไปใช้ในศาลโดนศาลตีหน้าแหกแน่นอนค่ะ คดีนี้ ถ้าอุทัยที่เลียมาแต่อ้อนแต่ออดดันมาพลาดให้น้องสาวกับน้องเขยฉกไอ้สองผัวเมียไปกินไปหาแสงได้ก็เป็นเพราะว่าอุทัยยังมีความซื่อสัตย์มากกว่าตัวน้องกับตัวน้องเขย สองคนนี้หิวแสงจน ไม่ได้นึกถึง ผลประโยชน์ของลูกความตัวเองนึกถึงแต่ผลประโยชน์ตัวเอง เดี๋ยวเราลงไปดูช่วงที่สองกันนะคะว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันแต่บอกตามตรงเลยว่าการที่นบกับนงออกมานั่งพูดว่านี่มันไม่ใช่การพนันนะนี่มันอย่างนู้นอย่างนี้ จริงๆ คุณต้องสู้ด้วยเจตนา ว่านี่มันเป็นการพนันนั่นแหละแต่เขาไม่รู้ว่าการทำแบบนี้มันคือการพนัน เขามีความตั้งใจจะให้เป็นสันทนาการเพราะฉะนั้น คดีนี้มันจะไม่มีทางยกฟ้องหรอกค่ะ มันจะมีผิดแล้วก็รอลงแล้วก็มีปรับ มันไม่มีทางยกฟ้องเพราะเหมือนกับรุกป่าสู้เจตนา มันก็มีได้โอกาส คือบรรเทาโทษลงไป แต่การปฏิเสธว่านี่ไม่ใช่การพนันจะเห็นเลยว่าคุณไม่ได้สำนึกผิดว่าที่คุณทำเนี่ยมันคือการพนัน กฎหมายมันขีดมันเขียนเอาไว้ว่ามันคือการพนัน ใครทำก็ต้องขออนุญาตทำไมคุณถึงมีสิทธิ์ทำได้โดยไม่ขออนุญาตแล้วไม่ผิด คุณจะเหยียบอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้ค่ะ ดิฉันไม่รู้ว่านบกับนงเนี่ย เวลาว่าความเคยนึกถึงผลประโยชน์ของลูกความหรือเปล่า หรือเป็นนึกถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง ไปดูช่วงถัดไปค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้านะ
ครับสู้ๆนะครับผมขอบคุณทนายครับ
ขอบคุณทนายค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ป้ามีอะไรจะพูดไหมครับ
ป้า
ไม่มีอ่ะเรา
กลับบ้าน
ก็ทำตามหน้าที่พลเมืองดีครับถ้าสิ่งไหนเรา ทำแล้วเราคิดว่ามันไม่ถูกเราก็ไม่ควรทำแต่สิ่งที่เราเจอในวันนี้ก็คือเราต้องมาแก้ข้อกล่าวหาอย่างที่ทนายท่านพูด นะครับก็เป็นตามกระบวนการของเจ้าหน้าที่นะครับลุงก็คงพูดอะไรได้ไม่เยอะนะครับ
เดี๋ยวไลฟ์สดเย็นๆดีกว่า
เดี๋ยวเสร็จเย็นๆนี่ไง
เอาจริงๆเนี่ย
เราฟังตอนเย็นอีกได้ไหม
สักแป๊บหนึ่งจริงๆลุงมาคนเดียวดีแล้ว ถ้าป้ามาเนี่ย
มันจะยาว
นะคะทุกคน
อืม
มันจะยาว
ถ้าลุงกลับใช่ไหมถ้าลุงกลับใช่ไหม
ถ้าลุงอ่ะ ดีแล้วแต่บังเอิญคนเรามันมากๆอยากได้ป้ามาด้วย
ดวงจะสวยฮะ
เตรียมจะสวย
ดวงจะสวยช่วยไม่ได้
โอเคค่ะทุกคนนี้ก็มาตามขั้นตอนนั่นแหละนะคะเราก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่มันลำบากใจแล้วแต่เพื่อนนั่นแหละแล้วก็มาให้ ว่าให้คำที่เราสามารถทุกอย่างสามารถบอกความรู้สึกของเราออกไปว่าที่เราทำมันเป็นยังไงยังไงเสร็จแล้วท่านจะตามดุลพินิจนั่นแหละเพื่อนจะฟ้องจะแจ้งจะอะไรก็คือไปตามขั้นตอนกันไปแต่เราสู้ไม่ถอยนะจ๊ะ
ตามกฎหมายเนาะ สามศาลนะจ๊ะใช่ไหม
สามศาลเลยจ้ะ
เดี๋ยวลุงจะทำฎีกานี้ใช่ไหมฎีกานี้จะต้องมี
ก็ต้องรอดู
ใครจะรู้
ใครจะรู้
ผลงานทนายนงกับทนายนบนะครับว่าเราจะต่อสู้ไปถึงยังไงครับ
น้องก็ทำตามหน้าที่เนาะทำ
ก็ลองดูสัก
สักตั้ง
ตั้งหนึ่งเนาะเพราะว่า ถ้าไม่งั้นก็จะเป็นเยี่ยงอย่างนี้ตลอด
ใช่
พวกเราก็จะไม่ ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นน่ะ
อ่าใช่
เราระมัดระวังอยู่แล้ว ต้องเจอ
สู้ไม่ถอยนะจ๊ะสามศาลเลยจ้ะเดี๋ยวจะรู้ว่าถ้าต้องไปจ่ายค่าทนายสามศาลแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะรู้ค่ะ ว่าแพ้ถึงสามศาลแล้วจะเป็นอย่างไรสู้ไม่ถอยเรื่องบางอย่างควรสู้ไม่สู้ เรื่องบางอย่างควรพูดไม่พูด เรื่องบางอย่างควรหุบปาก เสือกสันสแลนแสนจันต้องพูดเดี๋ยวไลฟ์สดเลยจ้ะเอาลุงมาคนเดียวนะดีแล้วถ้าเอาป้ามาด้วยเดี๋ยวจะโดนถล่มกลับ ถามว่าการไลฟ์สดของคุณถล่มเขากลับว่าเขากลับถากถางเขาไอ้เม่งไอ้เกิบเนี่ย เขาเจ็บแสบอะไรเหรอคะ เขาไม่เจ็บแสบอะไรหรอกค่ะเขาทำตามหน้าที่พลเมืองดี คุณต่างหากที่ต้องเจ็บแสบ เพราะว่าไม่รู้จักฟังคำเตือนของคนอื่นเขา ถ้ารู้จักคิดทำให้มันถูกตั้งแต่ต้นปัญหามันจะไม่เกิดค่ะ แต่นี่ทำผิดแล้วยังดื้อแพ่ง คิดว่าจะต้องสู้ไม่งั้นจะโดนบ่อยๆมันต้องโดนบ่อยๆอยู่แล้วถ้าพวกคุณสองคนผัวเมียเป็นคนสันดานแบบนี้ไม่รู้จักเอาผิดเป็นครูเอาแต่หมาเป็นครู ถ้าคุณรู้จักเอาผิดเป็นครูรู้อยู่แล้วว่าเขาจ้องอยู่ จะทำอะไรควรจะต้องคิด นี่ผิดไหมนี่ใช่ไหม Google ก็มีไหนอวดว่าผัวเรียนกฎหมาย น่าจะพอรู้สิว่านี่อย่างน้อยอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นการพนันแต่น่าจะคิดว่ามันน่าจะต้องไปขออนุญาตนะ แล้วยังจะมาถกมาเถียงยังจะมาอวดดีอีก เดี๋ยวจะไปนั่งไลฟ์สดเดี๋ยวจะสู้สามศาล เอาเลยค่ะจะกี่ศาลกี่ศาลสู้เลยค่ะเอาโลดค่ะ เดี๋ยวก็จะได้รู้กันว่าการที่คุณอ้างว่าสิ่งที่คุณทำคือสันทนาการแต่มันเข้าองค์ประกอบ ของคดีจัดให้มีการเล่นพนันทุกองค์ประกอบเนี่ยตำรวจจะว่ายังไง เดี๋ยวมันจะโกโซบิ๊กนะคะ เรื่องแค่นี้คดีจิ๊บจิ๊บแค่นี้ มันเห็นได้ชัดเลยว่าแค่เรื่องแค่นี้คุณยังไม่กล้ารับความผิดเลยไอ้พลั้งมือฟาดเด็กลงไปเนี่ย มันถึงกลายเป็นโศกนาฏกรรมเพราะคุณไม่กล้ารับความผิด ทำผิดแล้วไม่กล้ายืดอกพกถุงรับว่าทำ เถียงหัวชนฝาทุบหลังนักข่าวก็บอกไม่ได้ทุบภาพมันทำให้ดูเหมือนทุบมันชุลมุนนี่ก็เหมือนกันค่ะตอนนี้ผัวเมียเลยเหี่ยใจพอๆกันสันดานเดียวกันศีลเสมอกันถึงอยู่กันได้แล้วพอมาได้ทนายอย่างสองผัวเมียนี้ที่หิวแสงจนเนื้อตัวสั่น ไปโลดค่ะสามศาลไปโลด ตามความคิดของดิฉันนะคะ ว่าโรงพักที่วานรมีปัญหากับ ไอ้สองตัวผัวเมียเนี่ยหลายครั้งแล้ว และคราวนี้ทุกคนจับจ้อง ไอ้การจะส่งไม่ฟ้องเนี่ย มีลงความเห็นว่า ไม่สมควรสั่งฟ้องเนี่ยดิฉันว่าเป็นไปไม่ได้ วานรจะไม่กล้าค่ะ สิ่งที่วานรจะทำก็คือ สั่งฟ้องไป ลงความเห็นว่าสมควรสั่งฟ้อง แล้วให้อัยการเป็นคนตัดสินใจเอง ยังไงต้องไปอีกไกลยังไงดิฉันมองว่าอัยการน่าจะต้องสั่งฟ้องเพราะว่ามันเข้าองค์ประกอบครบหมด อัยการอาจจะเรียกมาคุยอีกทีหนึ่งแล้วก็อาจจะกล่อมได้ว่าคุณคิดดูดีๆนะคิดดูดีๆจะสู้สามศาลเหรอของมันอยู่แค่นี้นี่มันครบองค์ประกอบจะรับสารภาพในชั้นนี้ไหมจะเอายังไงอัยการอาจจะกล่อมตรงนี้ได้แต่ถ้าไม่ยอมรับยังดื้อฟังนงกับนบอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นะคะคิดว่าจะต้องสู้จนสุดฤทธิ์สู้หัวชนฝาดิฉันว่าพวกมันสองตัวผัวเมียรวมทั้งทนายหิวแสงทั้งคู่หัวโนแน่นอนค่ะหัวได้ชนฝาแน่นอนค่ะ